อ่ะเก้า อ่ะถามถึงเรื่องราวที่มันก่อนหน้านั้นมันจบไปความสัมพันธ์
ค่ะ
มันด้วยเหตุผลอะไรยังไงคะ
ก็หนูว่าก็เป็นเรื่องปกติแหละค่ะ คนสองคนก็ ไม่ได้คลิกกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่จะจบดีกว่า
อืม อืม
เอาจริงๆว่าคือมันชัดเจนใช่ไหมตอนนี้แบบว่าหลายคนมันก็ยังแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็ชัดเจนมากแล้วค่ะ
อืม
เป็นเรื่องของเวลาไหมคะก้าวเพราะช่วงหลังๆเราก็งานเยอะมากๆเหมือนกัน
เออเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ความคิดด้วยค่ะ
อืมอืมจริงมันพยายามคุยกันมานานอืม
มีได้คุยได้ปรับอะไรเงี้ย
ใช่ก็ปรับกันมาเป็นปีแล้วค่ะใช
ก็เลย
่
จบคุยกันลงตัวไหมคะแบบว่าแบบ
ก็ลงตัวค่ะก็เป็นการณวันที่ตัดสินใจเนาะก็ตัดสินใจทั้งสองฝ่ายค่ะว่าเออเราไปแยกย้ายกันดีกว่า
ใครใครเป็นคนบอกก่อนอะก้าวว่าเรา
อืม
จริงๆ
ถอย
หนูว่าเราสองคนรู้เรื่องกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตกลงกันเป็นการคุยกันมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
แต่พอเราเห็นในไอจีนะทั้งสองฝ่ายดูไม่ดูสบายๆ
ระยะ
สบายเหรอ
เออ
ดูไม่ได้เจ็บอะไรดูแบบไม่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีโหมด
ไม่ hurt
hurt บ้างไหมลูกหรือ
ก็มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้แสดงออกแหละเพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่าจะดราม่าไปทำไมแล้วก็เดี๋ยวมีคนมาถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเอาดราม่าไปใส่คนอื่นใส่เพื่อนใส่คนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเสียดายไหมคะเพราะว่าหลายหลายคนก็แบบเชียร์คู่เรา
เชียร์เพราะมันดูมันเหมือนเคมีมันลงตัวมาตอนตั้งแต่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้
แบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ย
หนูว่าทุกคนก็คงเสียดายแหละแต่ว่าก็เราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะใช่
จริงๆเกี่ยวเรื่อง ตอนคบกันมันจะมีเรื่องงานคาบเกี่ยวกันการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบจบไปแล้วเป็นมีปัญหาอะไรไหมคะลูก
อืม เออไม่นะคะก็ไม่ได้ทำงานด้วยกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีอะไรที่ค้างคา
อืม อืมอ่ะอย่าง
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันยืดเยื้อมานานยังก้าวก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าแบบ
เออคุยกัน
จบ
ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มาแบบ คุยกันว่าแบบมันจะเคลียร์ไหมอะ
หนูว่ามันเป็นเรื่องของเราอยู่ในช่วงชีวิตที่เป็นจุดจุดหนึ่งแล้วอายุ20กว่าแล้วเราก็อยากจะเห็น direction ของชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากไปต่อแต่ไม่รู้จะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือไม่ได้มีเรื่องมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หัวเราะไว้ละกัน
ค่ะ
อ่
อะยังไงอ่ะ
โอ้
<laughs> ยังไง
ไม่ได้
ยก้าวอย่านะ
ล้อเล่นไม่มีอะไร
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกนะ
ไม่มี
ยังไง
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะก็ณวันที่ตัดสินใจก็ตัดสินใจด้วยกันเลยอย่างเงี้ยกัน
เออ ตอนนี้เหมือน move on เต็มร้อยแบบแข็งแรงแล้วเนาะแบบกลับมาแบบ
ก็แข็งแรงค่ะแต่ก็ยังบอบบางอยู่นะ
เออ เออ มีโอกาสเป็นเพื่อนกันได้ไหมคะหรือว่าตอนนี้แบบมันต้อง
ก็คุยกันได้ปกติค่ะก็ไม่ได้มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ
ถือว่าจบสวยไหมคะกับความรักครั้งนี้
ก็จริงๆตอนจบก็สวยค่ะ
อ่า
อ้
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ย
าว
ลูก
เราอะ
อ้าว
เราสอง
ก้าว
หลังจากนั้นมันยังไงลูก
สองเด้งแล้วนะ
ก้าว
โอเคค่ะไม่มีอะไรไม่มี
มันยังไงวะ
เออแต่หลังจาก
อะไร
เออ
นั้นไม่รู้ว่า
ไม่รู้ค่ะ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตแล้วเนาะ
ต่างคนต่างใช้ชีวิตดีกว่าค่ะ
แล้วเราก็เลยได้ไปเที่ยวอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง
เออ
ไม่ได้ไป <laughs> เสียงสูง
อ๋อ ยืนยันว่าแบบ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปตอนนั้นอยู่อเมริกา
ไม่ใช่เรา
เออ
อาจจะชัดเนาะไม่ได้ไปกับพี่เกดอ่ะพูดเลยเออ
ไม่ได้ไปกับพี่เก
เออ
ด
เออ
แล้วพี่เกดยังไงคะ
แล้วกับพี่เกดนี่ยังไงคะ
มันจุดประกายกันมายังไงครับ
ตกลงยังไงคะ
เออหลายคนก็ไปจี้หลายคนไปจี้จุดเลยอ่ะแบบว่า
กับพี่เกดก็พี่น้อง
เออ
เออเขาเข้ามาในช่วงจังหวะพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์บ่อยคอมเมนต์บ่อยเออ
โอ้โห
คนก็เชียร์สนั่น
จริงๆหนูว่าหนูกับพี่เกดก็แซวกันมาตั้งแต่ตอนเล่นละครด้วยกันเขาว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรก็คิดว่าไม่ได้มีอะไร
อืม อ่ะ
เออ
เธอสามแล้วนะ
ตอบไม่มีอีเวนต์
มันมีโอกาสไหม
เธอสามเด้งแล้วนะ
ตอบไม่มีอีเวนต์
เออมันมีโอกาสไหมกับพี่เกดเองเพราะตอนนี้ทางแม่กุ้งเขาก็หาลูกสะใภ้อยู่เหมือน
อืม
เออ
กัน
คือกับพี่เกดเนี่ยไม่มีแต่กับแม่กุ้งเนี่ยไม่แน่เอ้ย
อ้าว แสดงว่า
<laughs>
รักแม่กุ้งมากกว่ารักพี่เกด
ก็ใช่
เออแต่คือยืนยันว่ากับพี่เกดตอนนี้นะตอนนี้
แล้วแม่เออ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีค่ะพี่น้องพี่
สถานะ พี่น้องเหรอพี่น้อง
จริงๆมีหวั่นไหวบ้างไหม
น้องค่ะ
เออข่าวมัน
คะเขายอด
เฮ้ยพี่
ข่าว
เอาอะไรมาหวั่นไหวเดี๋ยวก่อน
เอาข่าวมัน ข่าวมันที่มาเงี้ยเพื่อแบบว่าเออใจอ่อนไป
เออหวั่นไหวหวั่นไหว
เอ้ยใจอ่อนเอ้ยพี่เกดเอ้ยเรามาลองคุยกันไหมอย่างเงี้ย
เลย
เอ
เหรอ
เออ
อ๋อ
อ
พี่ก็คิดอยู่นะ
เออ
เออ
คิดหนักว่าจะทักจริงๆเหรอ
แต่เรารู้สึกไหมว่าเขาอาจจะจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
เออ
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 ไม่มีพี่เกดมันไม่จริงจังหรอก
หรอคือฝั่งเราไม่ทักฝั่งเขาอาจจะทักไง
เอาเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีพี่เกดเขาก็ใช้ชีวิตชิลๆของเขา
สำหรับเราพี่เกดเป็นผู้ชายแบบไหน
เขาเป็นผู้ชายที่น่ารักอบอุ่นไมโครเวฟเ
เออ
แล้ว
ออ
แล้วมันไม่เหมาะสมยังไงกับการเป็นแฟนเรา
ไม่มีโอกาสเปิดใจเออ มองบนแล้วนะ
หนูจะตอบยังไงดี
เออ
ก็พี่เกดก็เป็นคนที่น่ารักแต่ก็อยู่ในที่ที่พี่เกดดีกว่า
อ่า
หรือจริงๆเราแจ็คกี้
เฮ้ย
เออ
ไม่มี
ฝั่งนั้นไม่
พี่แจ๊คก็ไม่มีอะไร
ฝั่งนั้นเขาถอยไปให้แล้วนะเขาถอยแล้วนะแม่น้องบอมเขายอมถอยแล้วนะ
เออฝั่งนั้นเขายอมเขาแอบ ยกธงขาวเบา
ไม่เป็นไรก็ให้พี่แจ๊คมาแซวได้ปกติหนูก็ขอแซวด้วยหนูก็อยาก
อ่า อ่
ๆเออ
แซวด้วยกับเข
า
หรือเราจะ
า
ที่เราทุกวันนี้คือแซวไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมแซว
ไม่ได้คิดพี่แจ๊คคิดไหมล่ะหนูก็ไม่คิด
เออ
ไม่คิดแซวไปงั้น
ถ้าเกรซจีบจริง
แต่จริงๆพี่เกดเขามีแบบว่ามีทักมาแบบจริงจังหลังบ้านอะไรอย่างงี้ไหมคะหลังไมค์
มีล่าสุดลงรูปไงแล้วมันแบบเซ็กซี่ไปหน่อยนางก็จะแบบเบาได้เบาใช่ไหมแล้วนางทักมาแบบในไลน์ว่าเก้าโสดจริงหรอ
เออ
เรา ก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะ พี่เกณฑ์มันจะจีบฉันปะเนี่ย
อ่าไม่ไม่ไม่
เราก็เลยถามว่าเอ๊ะนี่ถามเผื่อใครให้เอ้ยถามเผื่อใครหรือเปล่ามีใครฝากถามหรือเปล่าอ๋อไม่มีไม่มี
เออเออ
เออ
เตรียม
ถามอะไรอ่ะ
อันนี้เตรียมกดสลิงแล้วนะเตรียมกดสลิงแล้วนะ
เออฉีดยา
เออ
เราได้ถามเขาไหมว่าจีบปะเนี่ยอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ถามมันรู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่
แต่มันอาจจะ
สมมุติถ้า
จริงๆพี่
เป็นแบบว่า
สมมุติเลยเหรอ
สมมติ
สมมุติถ้าเขาแบบรุกเราจริงๆอ่ะ
มันอาจจะเป็นสัญญาณมาหรือเปล่า
ถ้าเขาจีบจริงๆล่ะคะเก้า
เออ จีบจริงๆอ่ะการตั้งรับยังไงดี
พี่หนูว่ามันไม่มีมันไม่พี่
ยังเชื่อใจยังเชื่ออย่างนั้นอยู่
ไม่เพื่อมันเป็นจังหวะโบ๊ะมาได้พอดีไง
มันจะโบบาผีผลักขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ไม่แล้วเรารู้ได้ไงพี่เกดไม่อยากจีบ
อุ้ยพี่เกดเขามีเยอะ
เอาแล้ว
เขาเยอะต้องไปถามเขาดีกว่า
แต่ตอนนี้น้องก็โสดนะ
โสดมากมากค่ะ
เพราะ
อ่ะแล้วนอกจากพี่เกดมีหนุ่มๆคนอื่นเข้ามาจีบบ้างไหมฮะ
เออเข้า
พี่โซเชื่อไหมไม่มี
จริงเหรอ
หรอ
จริง
เรารูปเซ็กซี่เยอะมากนะ
เพราะว่าเราแซวกันหรือเปล่า
ไม่แต่เออ
แต่
ไม่มีไง
เพราะว่า
เราแซบนะสาว
เราแซบเราโพสต์เราใส่ชุดสุดฤทธิ์นะ
มันไม่มี ไม่มีจริงๆ
ไม่มีเหรอลูก
ไม่น่าเชื่อ
หนูว่าคนคงคิดว่าแบบ
เออ
มีคนเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่กล้าจีบ
อ่า
แล้วการเป็นข่าวกับพี่เกดคิดว่ามีส่วนไหมคะ
เลย
ให้คนเออคน
ก็อ่านไงเนี่ยต้องรีบปฏิเสธก่อนมันจะได้มีคนเข้ามา
เออเออคนก็เลยไม่เข้า
เออ แต่ว่าเปิดใจไหมก้าวเปิดใจอยู่ไหมตอนนี้
ตอนที่รีบปฏิเสธ
ตอนนี้อะค่ะก็เรื่อยๆค่ะจริงๆหนูไม่ค่อยแบบไปหาแล้วพอมันถึงอายุช่วงอายุจุดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออมาโฟกัสกับงานดีกว่ามาโฟกัสกับตัวเองมาแบบ พัฒนาตัวเองให้มันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้รู้ใจตัวเองเผื่อคนถัดไปแล้วเราจะได้พัฒนาตัวเองไปคู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังอยากมีแฟนยังอยากมีความรักอยู่เนาะ
ก็ค่ะแต่ตอนนี้พักก่อนละกัน
เอออ่ะ
โอเค ไหม
โอเคขอบคุณค่ะ
เรียกว่าสแกนเยอะขึ้นมาถ้าคนต่อไปแบบ
สแกนเยอะขึ้น
อืม
เยอะขึ้นมากค่ะ
จ้ะ
เออโอเค
โอเคขอบคุณครับพี่ก้าว
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวค่ะ
เอ็นดูนะเธอขึ้นไปข้างบนจะได้ไม่